สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งโขงด้วยนะคะ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 นะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังเนาะของวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาว่าผลออกอะไร ผลออก 6 ตัวนะคะ 551 194 อันนี้ 94 นะ พี่น้องเขียนผิดนะคะ 4 ตัวตรงก็จะเป็น 1194 นะ 3 ตัวบน 194 ล่าง 11 นะคะ อีกแล้วนะ 5 กับ 1 งวดก่อนนั้นก็มีแต่ 1 กับ 5 เนาะ ออกอะไรอ่ะ 1151 ใช่ไหม โอ้ย พองวดนี้มาก็และดูพี่น้องให้ 55 ไปก็ไปอยู่ข้างหน้าค่ะ ไปอยู่ข้างหน้าสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าบางเจ้านะ บางเจ้าที่ยึด2ตัวล่างคือ2ตัวหน้าเป็น2ตัวล่างนะคะ ก็เข้า 55 นะ บ่อยนะคะ บ่อยมากเลยที่ของพี่น้องไปอยู่ข้างหน้าค่ะ ไปอยู่ข้างหน้า ถ้าเจ้าไหนที่เขายึด2ตัวหน้านี้ได้เลยนะคะ นี่ 55 งวดก่อนก็เข้าค่ะ งวดก่อนก็51 นะคะ ก็ไปอยู่ข้างหน้า 89 ด้วยนะคะ บ่อยมากเลยนะอันนี้ก็พลาดไปนะคะ พี่น้องจับเด่นให้ที่ 2 กับ 5 นะ ไปออก 94 เลย ปกติ 94 นี่ก็จับให้แทบจะทุกงวดนะคะ พอทิ้งไปมาทันทีเลยนะ ทีนี้ก็มาดูของงวดถัดไปเลยนะคะ ของวันพฤหัสที่ 1 เมษายน พี่น้องให้เด่นที่ 0 ค่ะ พี่น้องให้เด่นที่ 0 นะ พี่น้องจับชุดให้แค่ 9 ชุดงวดนี้จับให้น้อยลงนะ แล้วก็ 04 05 08 0 90 94 95 61 71 แล้วก็ 78 นะ 94 จะมาอีกไหมอาจจะไปอยู่ล่างก็ได้นะคะทีนี้ 3 ตัวนะคะ พี่น้องจับให้คือ 849 517 480 090 859 แล้วก็ 416 นะคะสำหรับ 3 ตัว ส่วนใครที่ชอบ 4 ตัวโต๊ดนะคะ ก็ลองจับใส่เองได้นะ เอาอาจจะเป็น 95 94 นะคะ 0849 นะ 0590 นะ แล้วก็อะไร 7859 เนาะ 0416 อย่างนี้ค่ะ ลองเอามาจับใส่คู่เองก็ได้นะคะสำหรับ 4 ตัวโต๊ดนะสำหรับงวดนี้พี่น้องก็หวังว่าจะเฮงเฮงปังๆนะคะถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับลาวพัฒนากัน เราก็มารอลุ้นกันนะคะ งวดวันพฤหัสที่ 1 เมษายน ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ส่วนสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่น้องพาเฮงมาอยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ